บางครั้งเขาก็เย้ยครับ
นี่
ต้นไม้ต่างต้นก็ว่าได้แต่ว่าต้นไม้ตอนนี้คือเขามีโพรงอยู่ในชันโรงก็เอาไปใส่อยู่ครับ ต้นยาง คือคน
นี่สายพันธุ์อะไรนะครับ
ใช่พันธุ์โตราซิก้าครับปากม่วครับปากม่วนี่คือเมื่อกับว่าเขาว่าอืมอ่ามัน
อ๋อ อ่านี่นี่
มันเป็นท้อของปากกว้างนะครับ
เอานะ
อ่า
นี่นี่แม่
แม่พวกปากต่างข้าว
น่าจะเป็นเบิ้ลตัวนะ
อ่าในรังเนื้อถ้าว่า ส่วนใหญ่แล้วสมบูรณ์ก็คือเป็นมื่นตัวเลยครับ
นี่มันขาอะไรออกมา
อ่าก็คือเขาจะทำความสะอาดของเขาเองก็คือถ้าว่าชั้นที่ว่า
อ๋อนี่
เลือดจากการนู่รังไงเขาจะขาบเนี่ยลงถึงอะครับ
อ๋อนี่
อืม
ทำความสะอาดอยู่นะ
ทำความสะอาดเขาจะทำความสะอาดของเขาเองครับ
ทุกคนเห็นไหมนี่ นี่
อืม
อะไร
นี่ปากทางข้าวเขาเสีย เขาฮักครับเนี่ยปากทางข้าวเขาเขาจะ เขาจะเอาชันมาโป้โป้เรือจนวันเนี้ยปากบุ้งนี่มันจะยาววันนี้เลย
อ่า
ครับ มันจะยาวขึ้นมาพัน
นี่คือจริงๆจะยาวกว่านี้เนาะ
อันนี้ของเดิมของเขาแต่ว่าผมคนยายซึ่งมันหักครับ
ออกมา อ่า
อันนี้เดิมของเขาเนี่ยแต่ของเขาดูแบบนี้เลยครับ อันนี้คือผมก็เลยว่าให้เขาเลี้ยงปักทำรังไหมอ่า อ่าเขาจะช่วยมา
โอเค